ชาวเน็ตย้อนอาถรรพ์ลายกินรี สี่ ปีผ่านมาละครเรื่องนี้มีเหตุอะไรบ้าง เป็นประเด็นร้อนๆที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดอีกเรื่อง เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ในเว็บดัง รวบรวมเรื่องราวตลอด สี่ ปี ของละครลายกินรี โดยผู้จัดออฟพงษ์พัฒน์ที่นำแสดงโดยณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ซึ่งยังคงพักการถ่ายทำไปไม่มีกำหนด ด้วยปัญหาจากเรื่องบทละครโทรทัศน์ โดยชาวเน็ตรายนี้มองว่า หรือละครเรื่องนี้มีอาถรรพ์พร้อมหยิบยกข้อสังเกตต่างๆมาแชร์ตัวอย่างเช่น ผู้กำกับอย่างออฟพงษ์พัฒน์ป่วย หนึ่งในนักแสดงที่ถูกวางตัวแล้วรวมเข้า fitting แล้วเสียชีวิต นักแสดงหมดสัญญาและย้ายช่องกันไปหลายราย โดยชาวเน็ตรายนี้บอกว่าเข้าปีที่สามแล้วตั้งแต่ fitting แต่ถ้ารวมเวลาตั้งแต่เริ่มโปรโมทน่าจะสี่ปีได้ เหมือนมีอาถรรพ์เลยนะละครเรื่องนี้ พี่ออฟป่วย เหมเสียชีวิต นิวหมดสัญญาย้ายช่อง ก๊อตหมดสัญญาย้ายช่อง บทละครแก้ใหม่ไม่เสร็จ คิวพระเอกนางเอกเลื่อน พักกองถ่ายทำ จะทำสถิติเตรียมละครนั้นที่สุดแบบฟ้าจรดทรายไหม มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ โดยส่วนมากมองว่าไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์ น่าจะเป็นปัญหาเรื่องการจัดการมากกว่า พร้อมตั้งคำถามถึงผู้จัดว่าปัญหาเยอะอย่างนี้จะถ่ายทำต่อหรือไม่ อย่างไรก็ตามเรื่องการทวงถามการถ่ายทำของลายกินรีนั้นเป็นประเด็นอยู่เรื่อยๆ และทางผู้จัดค่ายแอคอาร์ตเคยชี้มาแล้วว่าโปรเจกต์ไม่มีการพับกลางคัน และจะถ่ายทำต่อแน่นอน แฟนๆไม่ต้องห่วง